<laughs> แลกแข่งกันครับคนละแข่งครับและสุดท้ายครับ ก็วิชาชีพเดียวกันครับนักสู้ทั้งคู่ครับ
สนุกสุดๆครับ คู่แรกวันนี้เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, fight number one this evening, the judges have scored this fight for our winner from the เสมอ
โอ้แล้วก็ draw ครับเสมอกันครับแม่ อาเธอก็ยิ้มแย่ๆครับแม่ ก็เสมอกันไปครับสนุกทีเดียวครับ ช่วงหน้าครับสาวจากเมืองหอยใหญ่สุราษฎร์ธานีเพชรมีพริ้งโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เจอกับสาวขาลุยจากเอสโตเนียแคโรไลนาอาร์มสักครู่เดียวครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและขาตั้ง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ปีโป้ถ้วยใหญ่ตักความสดชื่นได้เยอะปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อยหลากอารมณ์แนะนำปีโป้โยเกิร์ตอร่อยต้องลอง
Euro. ทุกการแข่งขันเสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรมสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ร่วมร้องบรรเลงบิ๊กบาร์บีดื่มด่ำแก้วนี้คือการแบ่งปันสาถึงใจ สนุกคุ้มค่าสะใจ
บิ๊กโคล่าแชร์ทุกเวลาให้ยิ่งใหญ่ วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนศกนี้
พี่ชม ถ้าเราไม่ได้เป็นดารา จะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะ ปลอมตัวกัน
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร ให้ฉันดูแลเธอ
หรือเขาจะจำเราได้
ไม่ใช่หรอก ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณ บัตรเครดิต ยู โอ บี
ดูแลดี
มาแล้วจ้า อีกหนึ่งบริการคุณภาพแบบมืออาชีพจากมหาชัยเคเบิลทีวี กล้องวงจรปิด เอ็ม ซี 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 ที วี ความคมชัดระดับ Full เอช ดี ที่มีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งมีภาพ มีเสียง หรือจะมีภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ฟรี ตลอดอายุการใช้งาน พร้อมรับประกันถึง สาม ปี service ฟรีอีก สาม ปี ราคาก็ถูกแสนถูก เท่านั้นยังไม่พอ ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุดถึง หก เดือนแบบสบายๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ สอง ห้า สี่ ห้า หก หรือ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง ห้า หก หก หนึ่ง ห้า
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เหมาความคุ้มถล่มเมือง น้ำมันปาล์มถุงเติมโบนัสลังละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เมื่อซื้อ หกสิบสี่ ลังขึ้นไป แลคตาซอยทุกรสลังละ สามร้อยสามสิบห้า บาท เมื่อซื้อ สาม ลังขึ้นไป พัดลมวิชชี่ สิบหก นิ้ว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส้มฮันนี่เมอร์คอร์กิโลกรัมละ หกสิบเจ็ด บาท เมื่อซื้อ เก้า กิโลกรัมขึ้นไป ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่แมคโคร
ถ้าชีวิตต้องเจอบททดสอบ จะหยุดแค่นี้หรือไปต่อให้สุด แล้วเอาชนะทุกความท้าทาย เพื่อให้ไปได้ไกลกว่าที่เคย พร้อมไหม เครื่องดื่ม Ready โฉมใหม่ พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
บาวแดงสิบบาทแจกใหญ่แจกต่อ แจกมอไซค์ร้อยคันร้อยวันแจกทองล้านทุกเดือนผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณส่งฝาเลยส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฟื้นบำรุงตับขับสารพิษลดความเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับโดยสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติไวตาเนเจอร์พลัสตรีพลาและสารสกัดอาร์ติโชก
ลุมพินี World Championship Super Champ ชมสดทุกวันเสาร์ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปทางช่องแปด
Corner, twenty-two years of age, standing one hundred sixty-two centimeters tall, with a record of eighteen fights with thirteen wins. Please put your hands together for Carolina Arm from Estonia.
คู่แรกครับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับเปิดตัวกับสาวหน้าหวานจากเอสโตเนียครับแหม เห็นแล้วนี่แม่ผู้ชายนี่โอ้โห อยากจะเป็นเทรนเนอร์กัน ค่อนประเทศแล้วครับนี่ครับแคโรไลนาอาร์มครับสาวจากเอสโตเนียหน้าหวานครับวัยเพียงยี่สิบสองปีครับ
ชกจากมุมแดงครับอายุ สิบเจ็ด ปีครับจากประเทศไทยสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับชกมาแล้วถึง ยี่สิบห้า ไฟต์ชนะ สิบแปด ครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพชรมีพริ้งโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ from Thailand
นักชกจากเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพชรมีพริ้ง โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ วัยสิบเจ็ดปีนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เทียบสัดส่วนครับสิบเจ็ดกับยี่สิบสองปีครับห่างกันห้าปีส่วนสูงนี่แคโรไลนาอาร์มหนึ่งร้อยหกสิบสองเพชรมีพริ้งหนึ่งร้อยหกสิบครับ สู้กันในพิกัดน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมครับแน่นอนครับเพชรมีพริ้งประสบการณ์ในแบบมวยไทยนี่ ดีกว่าแน่ครับ แต่เรื่องร่างกายนี่ไปทางแคโรไลนาอาร์มก็โอ้โหเดินใส่ก่อนเลยครับ โอ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้ขอขายของหน่อยครับยังไม่ทันขายของเลยครับแคโรไลนาฮาม
้ มา มาเป็นสวยประหารเลยครับ หน้าหวานแต่โอ้โหอาวุธยังโหดครับแคโรไลนาครับ
โอ้เดินใส่เดินจ้วงเลยครับแคโรไลนาฮามเพชรมีพริ้งว่ายังไงครับ ตั้งหลักตั้งลำทันไหม
โอ้ยังยังเพชรมีพริ้งยังไม่เคยเจอกับต่างชาติครับ โอ้ย ยัง โอ้ยังปรับตัวไม่ถูกครับยังงงๆครับ ส่วนแคโรไลนาอาร์มนี่เรียนแบบไหนใช้แบบนั้นครับ
โอ้โหสวยซ่อนโหดจริงๆครับวันนี้ ต่อยขวาครับเต็มๆหน้าโอ้ดึงศอกกลับครับ ยังไม่เป็นไร
โอ้ยังตั้งหลักไม่ไม่ถูกครับเพชรมีพริ้ง